การเริ่มงานก่อนนะครับ จะเป็นการหาแนวโดยการ ใช้เต้าดีดหรือเลเซอร์ยิงระดับ เพื่อได้แนวของการก่อ อันนี้เป็นวิธีเรียบง่ายของช่างก็คือใช้ตะปูตีเพื่อในการดึงเอ็นนะครับขึงเอ็น แล้วตัวนี้เส้นเอ็นตรงนี้จะเป็นการ ทำระดับเพื่อให้ก่อเป็นแนวเดียวกัน ส่วนตัวนี้ คือจะเป็น เส้นที่เราตีเต้านี้จะเป็นเส้นแนวของการก่อ อันนี้จะเป็นการเตรียมเจาะเสียบเหล็กนะครับอันนี้จะเป็นเพิ่มความแข็งแรง ตามระยะของอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเสียบเหล็กหมดกุ้ง ระยะ 40นี้จะเป็นการผสมปูนงานก่อนะครับเริ่มต้นด้วยการ ลงทรายก่อน1รถ นะครับแล้วก็จะเป็นปูนอีก1ลูก แล้วก็จะคลุกเคล้า ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วค่อยๆเติมน้ำ นี่จะเป็นงานฉาบปูนนะครับ จะเป็นการขึ้นปูนรอบแรก โดยเราจะฉาบทั้งหมดเต็มพื้นที่ของงานฉาบ ปกติฉาบจะฉาบจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้ หรือจะไล่จากข้างบนลงข้างล่างก็ได้ อันนี้จะเป็นเทคนิคของช่างนะครับ ถ้าเราฉาบรอบแรกเสร็จแล้ว มันจะเป็นการปาดปูนด้วยใช้สามเหลี่ยมปาดระดับ แล้วเราค่อยเติมปูนรอบ2แล้วก็จะปั่นปูนรอบ3อีกทีนึงนะครับ ตามขั้นตอน นี่จะเป็นการ ฉาบโดยการ ปาดปูนเพื่อให้มันได้ระดับนะครับ มันจะมีการวัดระดับด้วยการ ใช้สามเหลี่ยมปาดตรงเส้นเพื่อได้เช็คระดับว่ามันเสมอกันไหม จากนั้นเราก็จะเติมปูนเป็นรอบที่2ครับ ครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเติมปูนรอบ3นะครับ อันนี้เรารอบ2เราปาดได้ระดับแล้ว ต่อไปจะเป็นการปั่นปูน โดยการเติมรอบ3ให้เต็มก่อน แล้วก็จะปั่นปูนให้ปูนเป็นหน้าเรียบหรือมัน ไว้สำหรับการทำขั้นตอนต่อไปคือจะเป็นทาสี ครับผม นี่จะเป็นการเตรียม งานก่อนะครับ หลังจากการเททับหลังเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการหาลายเพื่อจะเท เพื่อจะก่อ อิฐบล็อกขึ้นไปให้สุดขอบของ คานนะครับ นี้จะเป็นการเตรียมปูนผสมปูน แล้วก็เตรียม อิฐบล็อกเพื่อจะก่อ ต่อไปนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการปาดอิฐบล็อกนะครับ เพื่อจะเป็น ก่อขึ้นไปเพื่อให้เสมอกับขอบ ตรงคานนะครับ เราจะเหลือเว้นระยะของอิฐบล็อกไว้ประมาณ1เซนเพื่อจะใช้ปูนปิดรอยต่อระหว่างอิฐบล็อกกับตัวเหล็กคานนะครับ
Interplug เชี่ยวชาญระบบกันซึมและงานซ่อมแซมครบวงจร โทร 086-780-8293 Line Official @interplug www.interplug.co.th